สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นลายเบสิกทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ10เซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย10เซนติเมตรนะคะรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2นะคะ คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมากว้างๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จับไว้นะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญนะคะ มาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะนำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้ง4เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายก็สอดเข้าช่องนี้นะคะ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือก็สอดนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับทั้ง4เส้นค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ ตรงนี้ กลีบด้านนอกตรงนี้เลย ทั้ง4กลีบนะคะ เราก็จะทำเส้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ จับแบบนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าช่องนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ขึ้นมานะคะ ดันแล้วก็ดึงตรงนี้ด้วยนะคะ ดันแบบนี้ ดันให้กลีบเขาตั้งขึ้นลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 เส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา1ครั้งค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงให้กลีบตั้งขึ้นลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมา1ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ สอดแล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ กลีบตรงนี้เขาค่อนข้างจะยับง่ายนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเส้นที่4นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ดันกลีบเขาขึ้นมานะคะ ดันกลีบแล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เพื่อนๆก็ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ทั้ง4กลีบนะคะ แบบนี้ ดึงกลีบให้เท่ากันเลย จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จะได้กลีบลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำเกสรนะคะ หมุนเกสรนะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ ริบบิ้นเส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ แบบนี้ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะจับริบบิ้นนะคะ พับลงมาค่ะ ใช้มือขวานะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ มือซ้ายนะคะ ช่วยจับหมุนประคองนะคะ พับลงมาลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จับลักษณะนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็หมุนเลยนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ ช่วยหมุน แล้วก็หมุนประมาณ1รอบครึ่งถึง2รอบนะคะ เพื่อนๆก็ ดูริบบิ้นนะคะ ให้เหลือริบบิ้นประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เก็บริบบิ้นตรงนี้ไว้นะคะ เส้นที่ยังไม่ทำ แล้วก็ปล่อยเส้นด้านบนออกมา1เส้นนะคะ เส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะชี้มาทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้แล้วก็สอดตรงช่องสีเหลืองนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้น ถ้าสอดยากนะคะ ให้เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เส้นที่2 เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวออกมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ มาแบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็สอดตรงช่องสีขาวนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงช่องสีเหลืองตรงนี้เลย สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่าง เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็สอดเหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้เลย ตรงกลีบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้ ใช้แหนบช่วยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ค่อยๆดึงกลีบให้เท่ากันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันเลย ประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ ตรงนี้ สอดนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยสอดนะคะ สอดเก็บทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนออกนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้เลย สานลายขัดนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ให้เพื่อนๆใช้เทปใสติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ติดที่ตัวงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ